สวัสดีครับ เอฟ ซี เจอกับลุงหวด Channel อีกหนึ่งคลิปครับผม วันนี้ก็จะพาเด็กๆไปเดินป่าฮะก็ไปหาดูพวก ลูกอะไรนะฮะเนี่ยนี่เขาเรียกลูกลิงวางนะฮะลูกลิงวาง ในป่ามีรอยสัตว์กินนะครับผมเดี๋ยวเราจะเดินไปไปไม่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 จุดหมายฮะมืดไหนก็จะนอนครับผมเดี๋ยวก็ไปกับลุงหวดครับผมไปดูเจออะไรจะถ่ายให้ดูครับผม เห็นไหมครับนี่นี่ รอยรอยสัตว์กินฮะ แต่ไม่รู้ว่าอะไรกิน เอฟ ซี นี่ครับผม มันหอมฮะ แต่เขาเรียกลูกลิงวางนะที่เรารู้ครับผมมันหอมแต่มันกินไม่ได้ครับนี่ฮะนี่ ลิงจับยังวางนะดมมากๆมันจะเบื่อ จะออกมันเหม็น เอฟ ซี ต้นมันฮะ นี่ครับผม นี่ต้นมันลำต้นครับผม โอ้บนต้นดกฮะนู่นฮะแม่เต็มเลยครับผม ดกอยู่ฮะบนต้น ไปเราจะเดินไปเรื่อยๆครับผมไปเร็วเร็วเร็วเด็กเร็ว เร็วเร็วเร็ว รอเด็กครับแดกมอม ไป น้องมาครบยังครับไป เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปเรื่อยครับผม เปใบเก่าครับ เปถุงปุ๋ยโอ้โหตรงนี้ก็ ยากอยู่นะดง ไปเร็วมา ข้างหน้าไป ข้างหน้ายักหน้าแล้วไปมอมแล้วมอม น้องจำทางได้ฟรี แล้วมันก็ริ้วๆแล้ว ผมยังจำไม่ค่อยได้เลยครับ เมื่อก่อนตอนนี้ผมก็เลาะหมดนะตอนนี้ แต่ผมไม่ได้เลาะนานแล้วก็หลงหลงลืม ทางมันเยอะ ไปเร็วเร็วเร็วโอ้ ละมุนมาเจอปลาปลาภูเขาเลยพี่ นะฮะ เป็นปลาภูเขาของ ชาวบ้านครับผมเขาใช้ต่อจากบนเขาไป ไปใช้ในในบ้านเขาฮะก็ประมาณสองกิโลได้ครับผม ก็พอดีว่ามุ่นมาเจอฮะ พาเด็กมุ่นเลาะมาเจอผมจะเลาะดูอะไรแปลกๆ ที่จะให้ เอฟ ซี ดูได้ที่ผมต้องการมาคือ อยากให้ เอฟ ซี เห็นว่าอะไรมันแปลกๆที่นี่เป็นยงเป็นยาผมจะให้ความรู้ไปด้วยฮะนี่ต้นตาวครับนี่ฮะ นี่ก็ตาวนี่ช้างชอบมากเลยฮะเขาเรียกตาวลัง ช้างชอบมากเจอต้นเล็กน้อยกินหมดฮะ นี่ละมุนมาเจอ ทางปลาเขาเขาได้เดินง่ายนะครับผม ตอนนี้ก็บ่ายแล้วครับ บ่ายสองมั้งวันนี้ฮะ สายบ่ายสองแล้วเนี่ยบรรยากาศ ที่ว่ารอยเขา แถวนั้นประปาต่อจากภูเขาฮะ นี่ก่อนตรงนี้ก็รั่วตรงนี้ ผมก็เพิ่งมาเห็นครับ เดี๋ยวจะไปหาถ่ายแล้วก็ไม่จุดหมายวันนี้น่าจะไม่ไม่นอนบ้านนะ น่าจะไปในป่าอีกน่าจะออกพรุ่งนี้ฮะ ฝากหาฝากกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ลุงหวด Channel ครับผม ทำด้วยใจฮะเข้าป่าแล้วสบายใจดีฮะ เอฟ ซี ลองไปทำดูนะครับ ถ่ายนู่นถ่ายนี่มันจะสบายใจให้เดินคุยคนเดียวไปเรื่อยเหมือนคนบ้าประมาณนั้น มีความสุขครับผม เมื่อก่อนตอนนี้ผมก็จะเลาะหมดฮะ สมัยนั้นยังไม่เจริญ ป่ายังไม่แตกนะ มันเดี๋ยวนี้แตกหมดแล้ว ผมก็จะเดินไปคุยไปฮะ เอฟ ซี ฟังมั่งอะไรมั่งครับโม้ไปมั่งเดี๋ยวจะไปข้างหน้าเรื่อยครับผม ไม่รู้จะนอนที่ไหนฮะวันนี้ ลองเรื่อยๆฮะสบายใจดีครับผมเข้าป่าไปเรื่อยครับ เนี่ยไปต่อ นอกไปไกลนะ เอฟ ซี นอกหน้าไปวิ่งกลับมาแล้วมามา แหม่ไปก่อนเลยนะ นี่ครับต้นคอฮะเขาคอเขาคอเพราะต้นคอเยอะครับผมใครก็มาเขาคอฮะต้นคอเยอะ ไปเรื่อยๆครับผมวันนี้ลุงหวดฝาก กดไลค์กดแชร์ให้ลุงหวด ชาแนล นะครับผม ก็ลุงหวดก็จะไปเรื่อยๆฮะ ก็จะทำคลิปไปเรื่อยจนจะทำไม่ไหวครับผม ครับจะไปเรื่อยฮะ คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าลูกน้องหลงไปแล้วต้องไปหาลูกน้องกันฮะสวัสดีครับ